เบสท์ตงตงวางแผนอนาคตสำหรับคู่หนุ่มสาวที่กำลังเป็นพูดถึงอย่างมากอย่างเบสรักวนีกับคำสิงตงตงกฤษกรกนกธรซึ่งที่ผ่านมาเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยๆผ่านทางสื่อต่างๆและล่าสุดแฟนๆก็ได้ถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าวางแผนอนาคตกับหนุ่มตงตงไว้ยังไงบ้างโดยสาวเบสก็ได้ประกาศออกสื่อออกมาแล้วว่าก็น่าจะรักกันทุกวันคบกันไปทุกๆวันอนาคตไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ว่า support ที่เขาเสมอไม่ว่าจะเป็นเล่นละครทำอะไรหรือแม้แต่กิจการต่างๆก็เรียกง่ายๆว่าคอยดูแลให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆทำเอาแฟนๆก็ไปส่งคำถามกันอีกมากมายและสำหรับเจ้าตัวของเบสรักวนีคำสิงห์เป็นบุตรสาวคนโตของสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยชื่อดังระดับโลกกับแม่อ้อยสาวนีคำสิงห์โดยก่อนหน้านี้ครอบครัวของเบสก็ได้รับรู้รับทราบถึงการคบหาของทั้งคู่ก็เรียกได้ว่าเป็นความรักในสายตาผู้ใหญ่จริงๆและคุณแม่ก็เคยเผยเรื่องราวไว้แล้วว่ากับตงตงแม่เคยคุยกับเบสตอนแรกๆแล้วเขาถ่ายละครด้วยกันแม่เตือนวันนั้นอย่าไปเผลอใจนะในกองเขามานั่งคุยประวัติเขาให้แม่ฟังว่าเคยมีใครมีอะไรบ้างเราก็แบบทำไมตรงๆเขาดูสำราญเป็นหนุ่มเพย์บอยจนกระทั่งเขาทั้งคู่ได้คุยกันจริงๆส่วนเรื่องของอนาคตก็ต้องดูกันไปอีกทีนึงถามว่าแม่ตอนนี้อยากรับเป็นเขยไหมแม่ก็ยอมรับเลยว่าอยากได้ตงตงเป็นเขยเข้าบ้านทั้งนี้หนุ่มตงตงก็ได้เปิดใจว่าผมคิดเสมอว่าเราไม่ได้คิดอะไรไม่ดีกับเขาเราไม่ต้องกังวลถ้าเขาไม่โอผมพร้อมจะปรับปรุงและพิจารณาตัวเองซึ่งเรื่องส่วนตัวที่ผ่านมาอาจจะมองว่าเป็นเพลย์บอยทุกวันนี้ผมยังคงเหมือนเดิมแม้ว่าจะผ่านอะไรมาผมก็ยังคงเป็นผมแค่ณปัจจุบันผมจะรักเขาแค่คนเดียวนอกจากนี้แล้วแม่อ้อยก็ยังแอบเมาส์ถึงว่าที่เขยตงตงไว้ว่าทุกวันนี้ก็แอบมาเล่นเกมกับน้องโบ๊ททุกวันของในบ้านก็มีแต่ของตงตงบ้านหลังนี้แทบจะเป็นของตงตงไปซะแล้ว